ล่องเรือมาล่องเรือ ชมพระอาทิตย์ตกดินที่แม่น้ำโขงนะฮะ เรือเทศบาลเมืองนครพนม
สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการชาวไร่ชาวสวน Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ ไปขึ้นเรือกันเลย เรือจะเริ่มออกจากท่าประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ
พระธาตุพนมค่าล้ำวัฒนธรรมหลากหลาย เรนูคู่ไทยเรือไฟโสภางามตาฝั่งโขง นี่เป็นคำขวัญประจำจังหวัดนครพนมครับ
เสียดายนะครับ มองไม่เห็นภูเขาฝั่งลาวนะครับ หมอกเมฆเยอะมากฝุ่นเยอะมากนะครับ ถ้าเห็นนี่จะสวยงามมากเลยนะครับ เสียดายจริงๆวันนี้ จุดชมพระอาทิตย์ตกดินนะฮะปกติตรงนี้ถ้าไม่มีเมฆนี่จะเห็นพระอาทิตย์ตกบนยอดหลังคาโบสถ์พอดี เป็นแลนด์มาร์คจุดหนึ่งของนครพนมนะครับ ถ่ายรูปมันสวยมากๆ แต่วันนี้ก็เนาะไม่เห็นเมฆนะครับ เสียดายนิดหน่อย พอพ้นจากโบสถ์ก็จะวกเรือกลับนะครับ เพื่อกลับไปตรงท่าที่เราขึ้นมานะ ก็จะวิ่งขากลับจะวิ่งฝั่งสปป.ลาวนะครับ ช่วงที่วกเรือกลับจะเห็นได้ชัดเลยนะว่าแม่น้ำโขงเนี่ยกว้างมากจริงๆนะครับผม และกระแสน้ำก็ไหลเชี่ยวน่าดูเลยนะฮะ ขากลับเรือก็จะมาแล่นฝั่งติดฝั่งของสปป.ลาวนะก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ของฝั่งสปป.ลาวได้ชัดเจนยิ่งขึ้นเลย แต่ก็อย่างที่บอกไปนะเสียดายมองไม่เห็นภูเขาเนาะ หมอกฝุ่นควันมันเยอะนะครับวันนี้ พระอาทิตย์โผล่ออกมาให้เห็นตอนจะกลับหน่อยหนึ่งนะฮะ สวยงามมากเลย
พระอาทิตย์ออกมาเต็มดวงแล้วฮะเมื่อกี้ช้าตอนวนกลับมาแล้ว สวยอยู่นะบรรยากาศดีเสียดายตอนไปจอดอยู่ข้างหน้าไม่เห็น เมฆบังนะ มัวได้เห็นพระอาทิตย์ตกกัน
ขากลับเรือก็จะแล่นผ่านพญาศรีสัตนาคราชนะฮะ เห็นบรรยากาศวิวที่สวยตอนเย็นๆ
โอเคครับก็ เรียบร้อยแล้ว1 ชั่วโมงนะฮะ พาล่องเรือขึ้นมา1 ชั่วโมง คนละ50 บาท1 ชั่วโมงก็ได้ดูบรรยากาศที่สวยทั้งสองฝั่งนะทั้งฝั่งไทยฝั่งแม่น้ำโขงดูพระอาทิตย์ตกดินนะครับ เรือออกเทศบาลเมืองนครพนมนะครับผมเรือออก5 โมงเย็นทุกวันเผื่อใครสนใจก็ แวะมาได้นะฮะอยู่ตรง ใกล้ๆกับพญาศรีสัตนาคราชนะครับผม ไหนมาแล้วก็เดี๋ยวไป พาไปดูพญาศรีสัตนาคราชนะฮะ ไปไหว้หน่อย ช่วงเย็นเปิดไฟแล้วบรรยากาศดีๆนะฮะ มาไหว้สักการะพญาศรีสัตนาคราชกันได้นะครับผม โอเคก็วันนี้ก็เท่านี้นะฮะพามาล่องเรือแล้วก็พามาดูพญาศรีสัตนาคราชนะครับผมสำหรับ EP ต่อไปทำอะไรก็ ฝากติดตามดูแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ